คือจะบอกว่าผมติดลมบนก็ได้นะฮะ แต่ผมบอกไปก่อนแล้วว่าไอ้เกมพวกนี้เนี่ย ผมกะจะเล่นก่อนบันบัน part 4อีก เพราะว่าตอนผมจะเล่นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าบันบัน part 4มันมาแล้ว ผมก็เลยอ้าว เอาไงดีกูทีนี้ก็เลยรัดคิวบันบันมาก่อนเลย โอเค ผมกลับสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยดองมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ได้คลิปไปก่อนแล้วคุณจะเห็นเลยนะว่ามันมีแถบข้างบนติดไปตั้งแต่ช่วง part แรกของบันบันและ ก็เป็นเกมที่ พูดได้ง่ายเลยก็คือ คนที่เรียก Poppy ใช่ไหมว่าPoppy clone ฮะ เหมือน Doom clone อะไรประมาณนี้ ซึ่งเกมพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีสไตล์และก็รูปแบบคล้ายๆกับ Poppy Playtime หรือไม่ก็บันบันเอาง่ายๆแล้วช่วงนี้เนาะเป็นเกมที่ คือคุณเห็นภาพเดี๋ยวคุณรู้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ยจะบอกนะว่าไอ้นี่คือโดรนอะโดรนใช่ไหม จะให้เป็นโดรนเลยแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เหมือนกันซึ่งก็ถือว่ามีออกมาเยอะมากเลยฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี 3 เกมด้วยกันเนาะ เกมแรกก็คือ Sunny Spot เกมที่ 2 Handy Dan's Lair เหรอส่วนเกมที่ 3 คือ Happy Place ฮะ วันนี้เราจะมาเล่น 3 เกมนี้กัน เราจะมาดูกันที่ว่าใน 3 เกมนี้เนี่ยมันจะมีเกมไหนที่ คุณภาพได้ใกล้เคียงกับบันบันหรือว่า Poppy หรือเปล่าผมรู้ว่าบันบันเนี่ยมันยังไม่ได้คุณภาพเท่า Poppy นะ โมเดลอะไรของบันบันมันก็ยังดูปั้นลวกๆดูสำหรับผมอะนะ แต่เราดูกันดีกว่าว่า 3 เกมนี้เนี่ยจะมีอะไรที่มันเข้าใกล้เคียงกันหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าฮะ โอ้ยตกมาเกมแรกฮะ Sunny Spot นะ ผมไม่รู้ว่าเกมพวกนี้นานมากขนาดไหน แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัว demo กันนะ กดเข้ามานี่คือกู มึง engine อะไรนะมึงไอ้บันบันมันใช้ engine อะไรในการทำนะ นี่แหละ อันเดียวกันเลยผมว่านะ โอ้โห อะไรอะ Optimal Setting Optimal Prime ป่ะ อะไรมากดแล้วกูค้างเลยอะ โอ้ <laughs> แล้วมาดูกันดีกว่าครับใน Sunny Spot นะมีตัวละคร3ตัวด้วยกันตอนนี้นี่คืออัลเบิร์ตโรซ่าและก็สควอชเหรอ มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ว้าย เสียงอะไรอะ เมื่อกี้ใครร้องเพลง โอ้แล้วภาพมันดูเบลอๆเฮ้ย นั่นคือเสียงเอฟเฟกต์มึงเหรอ แบบเอฟเฟกต์สอนอะไรประมาณนี้อะนะ โอ้ผมว่าภาพมันปรับ motion blur ไม่ได้เหรอโอ้ผมปรับ high มันจะช่วยไหม โอเคช่วยแหละมั้ง โอ้โหภาพมันโคตรอ้วกเลยว่ะ ภาพโคตรชวนอ้วกเลย โอ้ มีสภาพโฮโลแกรมสายติมรับไปเลยด้วยเหรอ ทำไม ผมรู้สึกว่ามันภาพมันดูเหมือนเป็นแนวสไตล์ ยุคเก่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกมญี่ปุ่นน่ะ อันนั้นคือตาของตัวอะไร ขอโทษครับ ผมอาจจะมาผิดห้อง เฮ้ย looking good เอ๊ะ อ่ะใช่จริงด้วยเหรอมันคือเสียงเอฟเฟกต์จริงด้วย อันนี้อะไรอ๋อเกมของค่ายเขา กูเห็นไอ้บันบันปะไอ้จอสปะสีเขียว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ดูว่าก็คือทีมสร้างเกมไอ้นี่เหรอเกมบันบันเหรอ แล้วมึงอยากจะออกมาทำเกมคนเดียวอะไรประมาณนี้ปะ ว้าย ตกใจแล้วไอ้ตัวนี้จะทำไงอะทีเนี้ยผมลองปิดหูฟังแล้วเข้าไปดูดิอุ้ยเข้าไปไม่ได้ด้วย ต่อยแม่งนะเฮ้ย มันก็หลอนดีนะ ตามีเส้นเลือดซะด้วย อ๋อก็คือเกมนี้ ไอ้นั่นหนึ่งตัวใช่ไหมไอ้นั่นมันจำศีลอยู่เหรอแล้วไอ้นี่อ่ะ เอ้ย อันเน่ Party room Party room ทางโคตรมืดเลยพี่ขอเบาเสียงก่อน โอ้ นี่เหรอ มันมืดจังเลยแหละเฮ้ย อันนี้ขอเบาเสียงกันไปหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยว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  What <laughs> กูเบาเสียงเกินไปกูไม่ได้ยินเสียงเท้าแต่ถึงผมได้ยินมันจะช่วยอะไรวะ เฮ้ยมันมืดแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะผีไม่ได้ผีกูยังไม่เห็น โอเคฮะผมต้องรีบวิ่งไป ตึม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  มาแล้ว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  ชกชก เฮ้ยชกไม่ได้ ชกไม่ได้กูตาย เชี่ยเลยวะเนี่ย เปิดแฟลชได้หรอไม่ได้ เดี๋ยวเกม เมื่อกี้กูเดินมืดๆฝากไปเลยที่ต้องหลบผีอะนะมึงบ้าหรือเปล่า มันทำไงวะมีของอื่นปะ โอ้กูเห็นอะ รอบนี้ออกมาทักทายกูหน้าห้องเลยซะเลย ผมว่าต่อยตามันเหรอมันโอ้โหไอมือต่อยนี่กูมันดูของเล่นแบบกิกกี้มากเลยมันดูจะต่อยใครไม่ถึงใครเลยอะ มันเดินอย่างนั้นเลยเหรอ What กูไม่เห็นทางกูไม่เห็นทาง ไม่เห็นทางไม่เห็นทาง ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกูไม่เห็นทาง อุ้ยกูอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดปะ ทางออก ฮัลโหล ผมต้องทำอะไรอ่ะมึงช่วยบอกกูได้ไหมเกมก่อนที่กูจะ เฮ้ย ว้า เชี่ยของมันกิ้งก้องมากเลยอ่ะ อ๋อ แล้วทำไมตอนแรกกูต่อยไม่เปลี่ยนเป็นไรเลยวะ เจ็ดเปรต นี่คือพี่เลี้ยงเด็กเหรอ ถามจริง ถามจริง <laughs> ไม่เห็นไม่ชัดขึ้นแล้ว อย่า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  อ๋อเก็บกระดาษ12 อัน โอ้กูต้องมาเก็บทำไมเนี่ย เอา แป๋วแป๋วโอ้เสียงแม่งแบบเหมือนสิ้นคิดมากเลยอะ โอเค โอ้นั่น โอ้ ไปไล่หน้าโง่ แขนก็ยังมีอย่างมาทำซ่าแล้วมึงอะ เอา ลูกพี่กู300 IQ คือขนมอะ อู้ วันนี้ผมไม่ต้องไปไหนแล้ววะเนี่ยผมก็อยู่กินขนมที่นี่ก่อนดิ เชี่ยมีแต่เลด้วยนะเอาจริงนะผมชอบไม่มีแต่ขนมแบบอบกรอบ และเอ้ยมันหน้าคุ้นๆนะเหมือนอยู่ในเกมที่ผมกำลังจะเล่นเกมต่อไปเลย กุญแจแป๊ว กูละเกียดเสียงจริงๆ โอ้ นั่นคือบ้านเหรอ <laughs> สควิสอุ้ย มีเป็ดตาดำด้วยอ่ะโอ้มึงน่ากลัวมาก โปสเตอร์ โอ้ โอ้โอ้ ครับสวัสดีครับ โปสเตอร์วอสเตอร์ควิส ยังไง กูต่อยหน้ามึงได้ไหม งั้นผมไปเลยนะครับ pink ไม่รู้อะ yellow แล้วกัน ไหนคำถาม ไหนคำถาม ไม่เห็นเองโทษที โรซ่าสีอะไร แดงปะ โทษ ไม่เห็นต้องกลัวขนาดนั้นเลย ผมก็จำไม่ค่อยได้สีชมพูเหรอ มันก็คล้ายๆกันนะ สนุกไหม ก็บางทีอะนะ นี่มันถามผมหรือมันอะไรมัน อ๋อเขามีเครื่องหมายกากบาทให้ด้วยเอาเย็ดแล้วกันเย็ดเย็ด แหม เอาเบิร์ดชอบอะไรมากที่สุดกูจะไปรู้ไหมเนี่ย ชิปละมั้งเห็นเขารอเยอะดี อะไร มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย ก็บอกกันดีๆก็ได้ ชอบปลาเหรอ เนี่ยผมนี่มันโชคดีจริงในการเสี่ยงดวงที่มันไม่ถูกเนี่ยมันคืออะไรบรอกโคลีเหรออ๋อบรอกโคลีแหมทำให้เด็กอยากกินในนี่ How many eye does squid have? Three ใช่ไหมผมเห็นอยู่ โอ้เย่ ไอบอสีลูกกระตา เอาเลนเอา โรเซ่ชอบกินไหม ผมว่าเธอชอบนะ โอเค How dare you พ่อมึงไอสัตว์แล้วกูจะไปรู้ไหมเนี่ย สกิบิดิฟสกิบิดิบิดิฟสกิบิดิบิดิฟสกิบิดิฟสกิบิดิฟ มันจะมีตัวอะไร What the heck อะไรอะอะไรอะไร แล้วอ๋อโอ้พอมาดูข้างหลังแล้วแบบรู้เลย มันกันได้หมดเลยนี่หว่า ผมเรียกกุญแจแล้วใครมันพูดเลยเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ยิน แม่หายไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณแล้วกันนะครับที่อุตส่าห์หากุญแจให้ ถึงกูจะหาเองก็เถอะนะสุดท้ายแล้วอะ คราวนี้ห้องใคร เอาเบิร์ด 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 treasure hunt กูถามจริง เฮ้ยแก พ่อ เอ้ยแล้วมันเดินไปแบบโคตรเป็นมิตรเลย กูต่อย ผมไม่ทำยังไงเนี่ย บางทีมันอ๋อ เฮ้ย มัน ทำไมห้องมึงต้องมืดตลอดเลยด้วยวะ เอาเบิร์ด เฮ้ยมึงออกมาจาก ผมจะหลบยังไง ถามหน่อยผมจะหลบยังไง How the fuck เนี่ยแล้วผมจะหลบยังไงอ่ะ เกมมึงหลอนปะเนี่ย ผมมันโดดได้ ขอโทษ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 พี่ ไม่ด่าแรงไปหน่อย เปิดหมดเลยเปิดหมดเลย เปิดหมดเลย ไออัลเบิร์ตอาร์สตา อัลเบิร์ตอาร์สตาเอ้ยกูอันนั้นกล่องวะ ไปละ อัลเบิร์ตอาร์สตาติดกล่องเหรออัลเบิร์ตอาร์สตา You found the code key you can now access his room กูไปแล้วอัลเบิร์ตอาร์สตา ไม่อยู่ละ คราวนี้ก็ อยู่เล็กนะ เป็ดน่ากลัวจัดๆเลย เอ้ย มันคือหมึกจีเนาะ แสดงว่าผมห้ามตกน้ำเหรอโอ้กูยิ่งเป็นคนกลัวน้ำอยู่ด้วยแบบคุณคิดภาพทะเลมืดๆดำๆอ่ะเดี๋ยวผมต้องมาอยู่กลางทะเลตรงนั้นน่ะผมกลัวนะเว้ย คือผมยอมกัดลิ้นตัวเองตายเลยอ่ะ ถ้าผมต้องไปอยู่ตรงนั้นนะแล้วอะไรเนี่ยฮะ โอ้ เอาเบื่ออาสตา กูต่อยหน้าแม่งใช่ไหมเนี่ย ว้ายยา What เอ้า นั่นคือจบแล้วเหรอ ก็คือกูโดนกินนะในท้ายที่สุดแล้ว โอ้เหี้ยเอ้ยจบจริงไหมเนี่ย ขอดู ขอดูหน่อยดิ เชี่ยเอาเบอร์อาสตา <laughs> นั่นคือฉากจบ ก็อย่างที่เห็นไปเลยฮะ Sunny Spot ยาวไหมเนี่ยผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมเล่นมา22นาทีแล้วเว้ย และนกมันก็ร้องไม่หยุด ต้องบอกก่อนว่าเสียงนกที่คุณได้ยินในคลิปผมในส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนกเลี้ยงนะฮะ แล้วมันน่ารำคาญมากเลยผมอยากจับมันแบบย่างกินอ่ะ คุณคิดภาพออกไหมมาหาเกมต่อมา Handy Dan's Lair นี่ไงไอตัวนี้ปะที่ผมไปเห็นในห้องตัวนั้นที่ผมเหมือนกับว่าจะ โอเค อะไรเนี่ยหางมันก็มีชีวิตเหรอ ไปต่อกันเลยฮะ โอ้โห Optimize Graphic ต้องมี Ultra แน่นอน ออกมา Optim มัน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าอ๋ออ๋อสามเกมนี้มาจากผู้สร้างเดียวกันนั่นก็คือ TNP เกม โอเค บังเอิญแหละมั้งบังเอิญจริงผมไม่รู้เลย โอ้โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม TMD เกม คุณกำลังทำอะไรอยู่ What are you thinking? What is Bo cooking? โอ้คือแบบ มึงไม่โดนบันบันฟ้องได้ยังไงเนี่ยมึงใช้แบบ เหมือนลูกพี่กูไปตัดมาจากในเกมของไอ้นี่เลยแบบไปแคปมาแล้วก็มาตัดมา เฮ้ย มันใช่เลยนะเนี่ยฮัลโหล แม่งดูกากมากเลยอะอ๋อนี่โทษทีฮะไม่เห็น แม่งภาพมึงจะซูมไปไหนวะมันแบบมันซูมเข้าไปใกล้มากเลย Are you ready to enter my lair? ไม่แล้ว เฮ้ยมีถังอันนี้ด้วยถังน้ำอ่ะหมักปลาเชงเหมือนใน part ล่าสุด วิ่งได้ ภาพมันซูมจนผมอยากจะอ้วกเลยว่ะ ผมอยากจะปิดเกมแล้วก็บอกว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยฮะเพราะว่ามันทำมาแบบบานๆเลยนะ โอเคการ์ด ปะโถ ต้องมีใครเอามาแอบยืนส่องข้างๆอีกแน่นอนอ่ะไอ้สไตล์เกมบ้าเนี่ย โอเคเข้าฝั่งนี้ได้ ผมเดินไปมันต้องมีแบบทางยาวๆแล้วก็มีใครส่องโผล่หัวออกมา I love อะไรอ่ะ ช่างหัวมึงสิ โอเคครับผมไปทางอื่นก่อนดีกว่า นี่มันเกมเปิดประตู simulator ชัดเลยอะ อันนี้คืออะไร What อันนี้คือห้องที่ไม่มีอะไรเหรอจะไม่ได้ขุมเข้ามาทำไมวะเฮ้ยมันเฮ้ย ซิง เห็นแล้วกูซิงแล้วไม่โตกลับด้านอีกแล้วเหรอโอ้ใช่จริงด้วยมันหันหลัง ทำไมครูเดี๋ยวนี้นั่งหันหลังให้เด็กวะ เรานั่งดูเด็กไม่ใช่เหรอ ทางมืด โอเค
Let's try to find him.
เห็นแล้วเซ็งอ่ะ เห็นแล้วกูอยากกลับบ้าน ไม่เว้ยเห็นแล้วกูอยากให้มันเดินไปให้มันบีบคอ อ่ะเฮ้อเอ๊ะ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  บงอะไรคือบง บูสไม่ใช่บง มันก็ friendly ดีนะคือมันเดินมาแล้วมันก็หยุดด้วย อะ ยายอะ อ๋อต้องเดินโอ้โห ไอ้โหยาก มันเก็บของยากจังวะ เอ้ย ถอดกรีดเมื่อกี้กูแสบคอเลย อ้าว จะเล่นชิงช้าสวรรค์เหรอ เร็วๆหน่อยได้ไหมปะโถเอ้ย มันเก็บของยากจังวะ ไอ้เต้ย ไอ้เต้ย มันชื่อว่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้เต้ย มันโดดโอ้โหมันโดดดูมันโดดดิ ไล่เครื่องกดเนี่ยมันจะให้ผมมาทำไมเนี่ยมันกดไม่ได้เนี่ยฮะ ไอ้เต้ยโอ้โห กูกดอียาวๆไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเธอมาดักกูเฉย ปฏิกรรม โอ้ย ประสาทแดกตาย โอเคครบเลยเหรอมั้ง เฮ้ยหน้าดิเหรอยังมีตัวนั้นอีกเหรอ ไอ้เตยไอ้เตยไอ้เตยมึงอ่ะนะไอ้เตย โอ้โหถ้าตายแล้วเริ่มใหม่นี่คือแบบI wanna see แล้วมันตกมาได้ยังไงเนี่ย อันนี้เปิดแล้วเหรอไม่เสียงอะไรเปิดนะเมื่อกี้เสียงอะไร กูเดินติดอะไร โอ้โห What โอ้ กูต้องเรียนใหม่หมดเลยเหรอ เออ ชิน่าตบชิบหายเลยเสียงหัวเราะมึงน่าตบมากเลยอะ มันกำลังเยาะเย้ยผมว่าไงโง่ ถ้าเกิดมึงโดนกูฆ่าแล้วมึงต้องเริ่มใหม่เลยมึงรู้ไหม จะฆ่ามึง
Don't pick up that hammer.
Now pick up that hammer. Where the fuck? Where the fuck is what the fuck are you talking about? Hammer อะไรอ่ะอ๋อนี่ โอ้ โห กูหลอนเสียงมึงแล้วเนี่ย หยุด หยุดหยุดสักที เอ้ย มึงจ้อจี้มาเนี่ย ไปแล้ว ตัว โอ้โหกูถามจริง โอ้โห อะไรนี่ กูตัวร้อนเลยอ่ะตัวร้อนเลยอ่ะ เออเกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้เลือก3เกมเลย3เกม ไอ้แม่ง3เกมนี้คืออยากกูสร้างเรื่องกันหมดเลยไงประเด็นน่ะ นั่นคือมึงร้องเหรอโอ้กูช่างหัวมึงอะ ไอ้โดนนี้ให้มานี่ก็ไม่มีความหมายอะไรด้วยนะ อ๋อนี่เหรอ โอ้โมเดลด้วยกันเลย โอ้ย เบื่อจะบ้าตาย เออ กูไม่ตกใจด้วยซ้ำ <laughs> มาเกมสุดท้าย Happy Place ภาพดูมืดๆนะ แล้ว 900 เมกด้วยอันอื่นนี่มัน 200 เมกว่ามัน 200 เมกอันนี้มัน 200 เมก ผมว่าไอ้เกมเนี่ย Happy Place เนี่ยน่าจะเป็น original ของเขาแหละมั้งดูดิ มันดูมีอะไรสุดแล้วอะ ดูดิ มันดูใส่ใจสุดแล้วด้วยนะ เออ
Let's start.
ไอ้สัสคนพลาดเดียวกันกับอย่างเมื่อกี้เลยกูว่านะ ดูดิ มันดูมีอะไรสุดแล้วอะถึงฝนไม่จะเหมือนอะไรสักอย่างนึงก็เถอะ หรือมันไม่ใช่ฝน อ๋อ มันคือไฟรั่ว โอ้ ไฟรั่ว Happy Place What are you talking about?
I think he's here.
Are you really joking?
Wow.
I wanted to come here and see the place.
What?
<laughs>
You said he was here!
ฮะ
Stupid sock.
มึงหลอนอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้ ภาพ ผมคงจะได้วางในเกมนี้จริงๆแล้วแหละ แต่มันดูเลือดมันดูรกไปหน่อยผมว่านะ คือ มันดูรก ดูรกกว่าไม่จำเป็นเลยถ้าไม่ใช่แกก็ดูโง่ๆไหนมึงรีบโผล่มาเลยวิสาโผล่มาให้กูยิงเร็วๆแล้วก็
Welcome. Friends?
เฮ้ย
Anyone here?
You don't see it's an old place.
I don't think this place is that old.
มึงคุยกับ ตัวเองเหรอเพื่อน กูถามจริง มึงหลอนอะไรเนี่ย แล้วแบบเจ้าของแบบรู้สึกว่ามันไม่เป็นเกมที่แบบทำมาลุก
Yes, it worked!
โอ้มันได้ผล กูเชื่อเลยว่าต้องมีตัวอะไรเดินผ่านสักตัวแน่ๆอ้าวไม่มีเป็นแค่ทางโล่งเนาะ ว้าว look at that ว้าวมันดูรกๆแปลกๆแฮะ สไตล์ภาพมันเหมือนมันต่างไปจาก2เกมเมื่อกี้แบบลิบลับเลยผมรู้เลยว่าเกมนี้เขาทำขึ้นมาเองแน่ๆ Don't be scared อย่ากลัวไปเลยกูไม่ได้กลัวมากตอนนี้กูอยากจะอ้วกประเด็นอะ
It's magic time, kids.
The magic time yes What puzzle เหรอ ผมจะรู้ได้ไง ไม่ใช่ โอเค ฮะไม่ถูกเหรอคือเลย ตัวอะไรไหม อุ้ยน่ากลัว อันนี้น่ากลัว
What is this place?
ที่บ้าเลยวะเนี่ย
Oh, I know. This place is a minigame. The minigame is simple. You have to move when the duck's eyes is green, and make sure not to move when the duck's eyes is red.
มันให้ปืน ผมมาอย่างนี้แสดง ว่าผมต้องยิงหัวมัน แน่นอน
This is kinda hard. Carl, will that duck do something if he sees us moving with the red eyes?
ไม่ใช่ กูเหนื่อยเลย ว่าเพื่อนมึงหยุดพูดดิ
See us moving on red eyes, he will get us.
แต่ผมว่าดีนะเกมนี้ผมบอกได้เต็มปากเลยว่าเกมนี้เกมดีฮะ แล้วมันก็ดีต่อกว่าทุกเกมที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้ มันดู อะไร
Hey, it's not over yet. You still have to find your friend. <laughs>
What อ๋อ ห้ามขยับตอนตามันสีแดงแค่นั้น คือตัวอะไรวะนะ
Carl, we win!
แล้วยังไง กลับใช่ไหม What the heck แล้วถ้ากูตกลงไปตายเอ้ย โอเค โอ้ เพื่อ มันเรียกว่าเพื่ออะไร เฮ้อ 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 อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้อ puzzle อีกแล้วเหรอไม่ใช่นี่นะ โอ้ย What is that บอ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยต้องเรียงอีกแล้วเหรอ ทำไมเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันแหลกแปลกๆวะมันแหลกจริงนะเนี่ย ไอ้เกมโง่ๆอย่างนี้ทำคอมกูแหลกได้ยังไงวะ คอมมาเกณฑ์70592 7 70592ไม่ถูกเหรอ ต้องเรียงสินะ แล้วกูออกยังไงเนี่ย ออกยังไงอะ ออกยังไงอะ ออกยังไง What the fuck bro ผมออกไม่ได้อะผมทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย EC คลิก กดนู่นนี่นั่นทุกปุ่มแล้วที่มีในเครื่องนี้ ผมออกไม่ได้ ออก กดข้างๆว่าเกมผมพังไปแล้วเหรอตอนเนี้ยโอ้ยเกม มันพัง <laughs> ผมพูดจริงเลยเกมแม่งกากได้สะใจมากเลยอะมันกากในระดับที่ว่า เล่นฟรีกูยังหัวร้อนอะก็สำหรับวันนี้ฮะกับ Happy Place Sunny Spot แล้วก็ Handy Dan's Lair นะฮะเป็นเกมที่ กากทั้ง3เกมนะส่วนในเกมนี้เนี่ยมันกากจนผมทนเล่นไม่ไหวอ่ะ ไม่แบบโอ้หลายอย่างนะไอ้เมื่อกี้นี่ผมก็กดออกไม่ได้ ผมแล้วคือผมมาดูคนเนี้ย เพราะว่าผมจะดูโค้ดเว้ย
0
ผมจะดูโค้ดอ่ะเขาก็แบบ
705.
อ่ะ
Let me get off!
เนี่ยเขาแม่งก็เจอปัญหาเหมือนกัน
9. Let me get off!
<laughs>
Oh my
โอ้ my god
gosh, bro.
ฮ่าฮ่า ฮ่า
Kid, I can't get off!
ดูดิ
You won't even let me get off!
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ คือผมไม่ไหวจริงอ่ะ โอเคฮะ ก็ถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับ3เกมกากในวันนี้กูเติมกากเข้าไปด้วยเลย ก็เป็น3เกมโคลนเนาะที่มีสไตล์เดียวกับGarten of Banban แล้วก็ Poppy ผมให้เกียรติ Poppy แล้วกันเนาะ Poppy มันน่าจะเป็นแนวสุดของแนวนี้แหละในทางนี้เนาะ ก็ถือว่าขออภัยนะสำหรับคลิปนี้ที่ผมเล่นไม่ครบทั้ง3เกมเนาะเพราะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยมันกากจริง แต่ก็ในกับทางกลับกันเนี่ยก็ถือว่าจะให้โอกาสให้ท่านผู้ชมไปเล่นด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองความกากของมันอ่ะนะก็สำหรับคนที่อยากลองดูก็เล่นใต้ในคลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ตั้งแต่เล่นเกมมาในช่วงเดือนนี้ ผมไม่เคยหัวร้อนกับเกมอะไรมากขนาดนี้มาก่อนเลย ทั้งหัวร้อนทั้งจะอ้วก 2 in 1 มากเลยเกม3เกมบ้าเนี่ย